ครับสวัสดีครับ เกษตรข้างบ้านครับตะนวยครับ ครับเดี๋ยววันนี้จะมาแบ่งบอลสีนะครับแบ่งไปเลี้ยงครับสำหรับท่านใดที่ ต้องการนะครับต้องการเอาไปเลี้ยงนะครับ แบ่งครับแบ่ง <laughs> เริ่มมากแล้วครับบอลสีเริ่มเต็มแล้วครับ แป๊บเดียวครับ มีต้นใหญ่ๆครับ แบ่ง มีหัวทุกต้นครับ ที่จะแบ่งไปนี่นะครับ เพราะว่าผมซื้อหัวมาเพาะนะครับ เอาหัวมาเพาะแล้วก็จะแบ่งต่อไปเลยครับ หัวสวยๆครับต้นสวยๆครับ ไปท่านเอาไปเลี้ยงก็ไม่นานนะครับ ผมว่าแค่เดือนเดียวก็เป็นกอใหญ่แล้วครับ ผมก็มีกอใหญ่ได้นะครับสำหรับท่านใดที่ ต้องการกอใหญ่ครับ เอาไปผ่าแบ่งเลี้ยงนะครับ <laughs> ไม่ขาดทุนนะครับได้กำไรเยอะแยะ เพราะว่า มากครับกอใหญ่มากครับทั้ง ต้นทั้งหัวแล้วครับ เต็มเลยครับ เต็มกระถางครับ พวกที่ยังแบ่งไม่ได้ก็ ผมก็ยังเลี้ยงอยู่ครับ ก็แบ่งไปนะครับ อันไหนแบ่งแล้วผมก็จะ แบ่งครับ ก็มาถามหรือมาดูได้ครับพิกัดก็นี่แหละครับ อยู่เลาะตลาดจักรลานนี่แหละครับ ผมมีเบอร์โทรครับ เดี๋ยวโทรมาก่อนก็ได้ครับ มีหลายตัวอยู่ครับ ก็จะแบ่งไปเลี้ยงครับ โดยเฉพาะเจ้ากรุงเดนมาร์กนะครับ เจ้ากรุงเดนมาร์กมีสี่กระถางใหญ่ๆครับ แยกได้มากครับ เจ้ากรุงเดนมาร์ก ถ้าท่านจะเอาไปต่อยอดจะเอาไปทำไมนะครับ ได้ครับรับประกันครับ ครับเดี๋ยวไปดูเลยครับว่ามีตัวไหนได้ครับที่จะแบ่งครับ ไปครับ ครับนี่ครับต้นไม้ครับ เริ่มจะแบ่งได้แล้วครับ อย่างไม้ปลาการดำนี่ก็มีเยอะครับ ผมก็จะแบ่งไปเรื่อยครับแบ่งครับไม้ปลาการดำพวกนี้ครับ ไม้ปลาการดำบวกกับเจ้ากรุงเดนมาร์กเยอะแยะ นี่ครับ เป็นกอใหญ่แล้วครับจะแบ่งครับ นี่ครับเจ้ากรุงเดนมาร์กนี่ ถางหนึ่งนู่นก็กระถางหนึ่งครับ ครับถางใหญ่ๆนี่ครับ ดูครับ เต็มเลยครับ กำลังออกหนอออกเต็ม นี่ยิ่งคัก คักมาครับนี่ครับดูหนอเขาครับ หนอต่างต้นเต็มในเต็มหนึ่งนี่ครับ หัวก็เต็มนี่เลยครับ ครับ จะเอาไปแยก แยกได้อีกหลายครับ นี่ยังไม่แยกนะครับนี่ พวกนี้กำลัง เพาะครับ ว่าพวกหลงนี่ก็กำลังแตกยอดครับนี่ เดี๋ยวก็ได้แบ่งครับ ไม้ป่าก้านดำก็ต้นนี้ผมจะเอาไว้ทำพันธุ์ พวกนู้นก็จะแบ่งครับไม้ป่าก้านดำมีหลายอยู่ครับมีหลายกระถางอยู่ครับ ครับสำหรับต้นนี้ก็จะเป็นไม้ป่าก้านดำนะครับที่แยกครับ กระถางขนาดนี้ก็200นะครับนี่ครับ แยกไว้ครับมีหัวครับหัวใหญ่อยู่ครับ เลี้ยงไม่นานแล้วครับ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็เป็นกอครับ นี่ครับยิงกระถางนี่ยิงหัวใหญ่ครับ ต้นเขาจะสมบูรณ์มากนะครับ จากหัวก็ใหญ่นะครับ ก็ เอาไปแยกอีกก็ยังได้เลยนะครับนี่ครับไปผ่าหัวก็ยังได้ครับ ครับนี่สำหรับต้นนี้เจ้ากรุงเดนมาร์กครับ กระถางนี่ครับ อันนี้ก็ไปแยกได้อีก เต็มไหนเต็มหนึ่งเลยครับ ถ้าแยกเป็นต้นก็กระถางละ200นะครับ แต่ถ้าเอาเป็นกออย่างกันนี่ก็ ตกลงกันตามกอครับอันนี้แก้วสารพัดนึกครับ250ก็เป็นกอแล้วนะครับเอาไปเลี้ยงก็ไม่นานครับ ได้เป็นกอใหญ่ไปแยกได้ครับ มีหัวครับ มีหัวทุกต้นครับนี่ครับ เจ้ากรุงเดนมาร์กกอใหญ่ๆครับ กอใหญ่มากครับพวกนี้ เอาไปแยกได้ครับ ไปแยกกระถางละ200กระถางละ150กระถางละ300ได้ครับ ตามต้นมากต้นน้อยนะครับ ครับสำหรับผู้ที่จะมา ซื้อมาแล้วก็มาโดยตรงเลยก็ได้ครับ ผมก็อยู่ใกล้ๆตลาดจักราชนี่แหละครับ หรือจะโทรมาก่อนก็ได้ครับ หรือจะนัดรับกันก็ตลาดก็ได้ครับ นี่ครับพวกก้อยใหญ่นี่นะครับ เอาไป ต่อยอดนะครับ ได้เยอะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวถ้าต้นไม้แยกได้ผมก็จะรีวิวให้ดูเรื่อยๆเลยครับ สำหรับท่านที่สนใจก็เชิญได้นะครับ นี่ครับบ้านหนองตะคงนี่แหละครับ อยู่ ใกล้ๆก็ตลาดจักราชนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ